มันแจ้งว่าหยุด <laughs> แต่มันไม่หยุด มันตกแค่ถึง2 โมงแต่นี่ใกล้จะ2 โมงแล้ว เดี๋ยวรอดูว่าจะหยุดไหม ถ้าหยุดก็ได้ tee off สนามสวยมากเลย บอกเลยนะครับ ถ้าใครเล่นกอล์ฟใหม่ๆ อยากจะมีบรรยากาศดีๆ feeling ดีๆ มาที่นี่นะครับ Black Mountain Golf Club นะครับ หัวหินมาได้เลยดู ตอนนี้เรามาออกรอบกัน ที่หัวหิน เขาบอกว่าสนามนี้สวยมาก เดี๋ยวเราจะกำลังจะเดินทางนะครับ เดี๋ยวถึงแล้วเราก็รู้ว่าวันนี้ 18 หลุมเราจะทำได้ดีขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่เนี่ยมันมีอะไรน่าตื่นเต้น นี่คือการเอ็กซ์ไซส์ก่อนตีนะครับ โย โย ไป ตอนนี้นะครับเราได้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปสนามจริงกันนะ วันนี้วอร์มกล้ามเนื้อก่อน เรารอเวลาออกรอบแล้ว เหลืออีกประมาณสัก 10 นาทีไม่เกิน เดี๋ยวเราไปลุยกัน ดูซิว่าวันนี้ ผลจะออกมาเป็นอย่างไร ติดตามชม
This is the right place for you.
วันนี้มาพบกับผมนะครับโปรกรอบ ตอนนี้เราอยู่หลุม5นะครับ ตอนนี้เราอยู่หลุม5นะครับ เป็นพา5นะครับ ไกลมาก
สนามอะไรคะ
สนามที่ Black Mountain หัวหินนะครับ เดี๋ยวเราจะชิป ในระยะประมาณ 40 หลานะครับ ถึงบอกว่าพี่
เร็วๆนะจะพันเบอร์ดี้แล้ว
เออเอาเลย ใช้เวท 60
สวยไหม
สวยมาก เอ๊ะทำไมเสียงมันไม่เหมือนกันอ่ะ
ไม่เหมือน
รุ่นใหม่แบบมลพิษทางเสียงเขาอเมริกาเขาบอกว่าต้องใส่เจลลงไปเพื่อให้ลดเสียง
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ผมมีเจล
Place for dreams.
สวัสดีนะคะ วันนี้
สวัสดีครับ
เจอกันในช่อง Golfza
เจอกัน
Golfza UTV and Jet Ski แต่ตอนนี้ต้องพ่วงเป็นกอล์ฟเข้ามาด้วยแล้วเนาะ
เปลี่ย นของเล่นครับเปลี่ยนของเล่น
เพราะว่า ตอนนี้เป็น rookie นะคะ rookie ก็คือ Golfza การเรียนของ Golfza เนี่ยกับโปรเนี่ยได้ประมาณ 2-3 ครั้ง แล้วก็พยายามออกรอบนะคะแต่ทุกอย่าง
แต่เราชอบ ของจริงเราจะไม่ชอบเรียนในห้องเรียน
แต่ทุกอย่างเนี่ยมันต้องอยู่ที่การฝึกฝนนะคะแล้วก็ ดัดแปลงจากสถานที่จริงเนาะ
เอ้า เราตีใกล้หลุมเลยเหรอเนี่ยโอ้เก่งว่ะ
ฉะนั้นแล้วนะคะ คลิปนี้สำหรับนักกอล์ฟมือใหม่อะนะที่เพิ่งจะเริ่มหัดเล่นนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุน้อยอายุมาก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะได้พาว่ะหลุมเนี้ย
จริงเหรอ
เออเนี่ยเพราะว่า
Golfza ข้างนี่หลุมเท่าไหร่
มาตี 1 2เนี่ย1แล้วก็2อันนี้พาอะไร หุย
มีสิทธิ์ลุ้นค่ะ
จะได้พา
นี่นะต้องบอกก่อนเลยนะกอล์ฟสำหรับมือใหม่อายุน้อยอายุมากนะคะ ขอให้คุณมีความมั่นใจตีไม่ได้ฝึกฝนบ่อยๆใช่ไหมก๊อฟ
ใช่ทำบ่อยๆทำซ้ำๆนะครับท่านนักกอล์ฟ
ยังไง แล้วคุณก็จะได้เอง คุณไม่ต้องตื่นสนามค่ะ เพราะว่าแคดดี้ที่นี่เขาเป็นมิตรทุกคน แล้วก็ในกวนถ้าเป็นมิตรเราก็จะตีได้
ซ้าย
ฝึกบ่อยๆ ฝึกซ้ำๆนะคะ ตอนนี้ Golfza เนี่ยพาห้าใช่ไหม
พาห้าแต่ตี 2ครั้งมาอยู่นี่ละ
พาห้าตีไปแค่สองไม้เอง
จะออนทีละ
เนี่ยลูก อยู่ตรงนี้นะคะ ใกล้หลุมแล้ว ใกล้หลุมแล้วนี่ลูก Golfza นะคะ ลูกนี้นะ
นี่นะครับเป็นหลุมพา3นะครับข้ามน้ำไปก็เจอทรายเราต้องวางขวานะครับแต่ไม่รู้เราจะวางได้ป่ะ
เราเป็นหลุมที่
เอาวางตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่น้ำดีกว่า
ไม่เราเป็นหลุมที่ Golfza เก่งที่สุดเพราะว่าต้องใช้เหล็กเลยเนาะ
โอ้ย สวยมากเพราะเรายังตีเหล็กไม่เก่งแต่เราใช้ PXG นะครับ
รู้ป่ะเนี่ย
สมมติ
ตอนนี้นะครับเรามาถึงหลุมที่ 10 แล้ว เลยครึ่งทางมาแล้ว เหลืออีก เวลาตอนนี้ 4:40 แล้ว สงสัยเราจะได้ตี ไม่ครบแน่เลย 18 หลุม น่าจะมืดก่อน
ซ่านะคะ ก็คือ Golfza นี่เขาก็จะเล่น เจ็ตสกี UTV นะคะ โดยมีอุ้มนะคะ เป็นผู้ติดตามและเป็นตากล้อง เป็นคนถ่ายทำทุกอย่างนะคะ วันนี้ก็ถ้าคลิป มันดูไม่สนุกหรือยังไงติชมมาทางข้างล่างได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปก็ขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ